วันนี้ทำซุปมะเขือนะคะ แม่เปิดขึ้นมาก็เห็นครกเลย มะเขือ นี่ มะเขือที่นิ่มต้มเอาไว้นะคะ ต้มใส่พริก โอ้ย เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันก่อนเนาะ แต่นี่ไม่ได้คั่วหอมกระเทียมใส่ด้วย ไม่เป็นไร หอมเดี๋ยวหั่นใส่ โรยหน้าเลยเนาะ เดี๋ยวโขลกพริกก่อน ไม่ร้อนนะคะ นิ่มถึงกล้าจับ เดี๋ยวนิ่มเอามะเขือลงเลยเนาะ มะเขือ อ่อนๆ โอ้โห พริกยังเหลืออีกเยอะ โอ้ เผ็ดน่าดู มะเขืออ่อนๆ ต้องใส่กะปิลงไปนะคะ ต้องใช้กะปิแทนน้ำปลาร้าแล้วนะ เนาะ กะปิก็อร่อยนะคะ ใส่ซุปมะเขืออะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเรากินน้ำพริกกะปิอะไรประมาณนั้นนะคะ เครื่องปรุงของนิ่มก็ไม่มีอะไรมากนะคะ น้ำปลา กะปิ แล้วก็ชูรสเท่านั้นเองนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว โอเคเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือผักที่นิ่มปลูกไว้หลังบ้านเนาะ เดี๋ยวนิ่มมาเก็บสะระแหน่ที่จะเอาไปใส่ซุปมะเขือ โอ้โห งามมาก อากาศเริ่มเย็น สะระแหน่เริ่มแตก งามงาม โอ้ย เด็ดเอาตรงนี้เนาะ ให้มันแตกยอดไปก่อน ยอดอ่อนๆ โอ้ย มีกินกับขนมจีนนี่ คงอร่อย หอม หอมมาก โอ้ย ไม่ต้องเก็บเยอะก็ โอ้ย ดูดิคะ มีแต่ยอดงามๆทั้งนั้นเลย สะระแหน่ มีแต่ยอดสวยๆ มีแต่ยอดอ่อนๆ โอเค ไม่พอค่อยมาเก็บอีกเนาะ จะกินค่อยมาเก็บ จะกินค่อยมาเก็บนะคะ เห็นไหม เนี่ยมันแตกหน่อ โอ้โห สวยมาก แตกหน่อ แตกยอด ยอดสวยๆ มีแต่ยอดงามๆ โอเคนะคะ ได้แล้วค่ะ ซุปมะเขือ โรยหน้า น่าอร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน กินแกงหน่อไม้ ลวกผักนะคะ มีลวกบวบ แล้วก็ถั่วฝักยาว นี่เลยซุปมะเขือเรานะคะ แล้วก็ข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆ มาค่ะทานด้วยกัน อุ้ยน่าอร่อยมาก